ถ้าเราอยากจะเจริญสติ จะรู้สึกตัวไปการ ดูจิตแล้วก็ มันก็มีหลัก อย่างคนที่ดูจิตแล้วก็ดูไปตรงๆดูไปเฉยๆแต่ถ้าคนที่ เริ่มมาจากการรู้กาย จากสมถกรรมฐานแล้วมาต่อเป็นวิปัสสนากรรมฐาน ก็อาศัยรู้กายเป็นเป็นเครื่องเกาะเป็นเครื่องอยู่ไปก่อน รู้กายเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องรู้ไปก่อน รู้กายเคลื่อนไหว อย่างเช่นว่าเรามีสติรู้กายกำลังเดินจงกรมอ่ะเราเดินจงกรมแต่ละก้าวรู้สึกการรู้สึกนี่ต้องรู้เฉยๆนะ อย่าไปมีความคิดปรุงแต่ง รู้ตามที่มันกำลัง กำลังก้าวกำลังเดินรู้สึกไปตรงนั้น ล้วนๆไปก่อน รู้สึกล้วนๆรู้สึกไปก่อน ไม่รู้อะไรแต่รู้สึกไปก่อน เอากายเป็นฐานเป็นที่เกาะ ให้จิตมันรู้ตรงนั้น นี่เวลาเกิดความคิดขึ้นมาเนี่ย เราจะทำไงกับความคิด ไม่ต้องทำอะไร ให้เห็นมันให้รู้ทันมันใหม่ๆอาจจะไม่เห็นแต่ให้รู้ทันอ๋อคิด อย่าไปห้ามนะ นั่นแหละคือ คือแหล่งผลิตปัญญาเลยนะ ถ้าห้ามความคิดบังคับความคิดไปกดข่มเนี่ยเราพลาด ที่จะรู้แจ้งในตัวปัญหาเราจะไม่เห็นสมุทัยเลยนะ ให้มันคิดคิดมากๆยิ่งดี เราจะได้ตั้งรู้ให้มันมากๆให้รู้ทันมัน แล้วก็มาเริ่มต้นรู้กายใหม่ อย่าไปว่าอะไรมันอย่าไปทำอะไรมัน มันคิดโอ้นี่มันคิดแล้วก็มารู้กายขึ้นมาทำไม่รู้ไม่ชี้ รู้กายเล่นๆ รู้ไปเรื่อยๆต่อเนื่องหน่อยนะ ถ้ามันคิดมาอีก คิดขึ้นมาอีก ให้รู้มันโอ้นี่มันคิดทิ้งไปเลย อาการทิ้งคือไม่ได้ไปโยนอะไรหนีไปไหนนะ ถ้าปล่อยมันผ่านไปมารู้กายเล่นๆแล้วก่อน การรู้กายแต่ครั้งเป็นการสะสมกำลังจิต ให้มันตื่นให้มันมีพลังนะเราต้องใจเย็นๆค่อยๆลูบคลำมันไป อย่าไปใจร้อนอย่าไปหักด้ามพลาด้วยเข่า หักด้ามพลาด้วยเข่าบางทีเข่า มันหักก่อนพลาก็มี เย็นสบายๆการปฏิบัตินี่ไม่มีการรีบร้อนนะชีวิตมันต้องไม่รีบร้อนไม่รีบเร่งต้องทำไปสบายๆนะ ใจมันจะร้อนโอ้เรื่องของใจนะของเราไม่ร้อนนะ เราไปแบบเต่าที่เดินแบบไม่หยุดยั้ง <laughs> ดีกว่ากระต่ายไปแล้ววิ่งไปนอนหลับ <laughs> รู้กายเล่นๆไปก่อนเก็บเกี่ยวความรู้สึกตัวไว้ไม่เสียหลายนะก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะก็เป็นการเจริญกุศลเหมือนกันมีความเพียรเวลามันคิดมา เห็นมันเลย นะถ้าเราไปตั้งใจเนี่ยมันไม่เห็นแล้วนะมันเป็นการบล็อกความคิดไม่ให้คิดทำรู้กายเผลอๆมันคิดปั๊บ เห็นความคิด จนกว่า เราจะเห็นแบบมันดับได้ ถ้ามีการเห็นเนี่ย มีการดูเนี่ยมันจะเกิดการเห็นแล้วมันก็จะดับลงไปเลยนะความคิดจะดับมันถูกตัดขาดความคิดไม่ทำงาน นะเมื่อเราเห็นมันมันทำงานต่อไม่ได้แล้ว มันล้มเหลวไปแล้ว มันดับเลย เริ่มจากการรู้กายแล้วก็ไปรู้ทันความคิด พอรู้บ่อยๆเกิดความชำนาญมันก็จะเห็นความคิดความคิดก็จะดับ เนี่ยมันมีความเกิดดับไปในตัวเลยเป็นอนิจจังไปในตัวเลย เมื่อความคิดดับ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ไอ้บรรดากิเลสทั้งหลายที่มาความคิดมันก็ดับไปด้วยมันอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่มีที่เกาะที่อาศัยความคิดดับกิเลสก็ดับไป กิเลสจะดับความโลภความโกรธความหลง ที่มันเข้าคิวเข้าแถวมา มันดับเพราะเราแตกแถวมาแล้วมาดูมาเห็นนะมันดับไป จิตก็จะเป็นอิสระ เนี่ยอิสระเป็นปกติแล้วนะ มันก็มันก็ได้รับผลไปแล้วตอนนั้นวูบหนึ่งจิตมันตื่นมาขนาดหนึ่งก็เห็นอย่างนั้นได้ นั้นการที่จะขยันรู้กาย รู้จิตบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความชำนาญมันจะชำนาญ <laughs> มันจะง่ายที่จะรู้สึก มันยากที่จะคิดปรุงแต่งซะแล้ว มันเอียงเทมาทางความรู้สึก มากกว่าความคิดไปแล้ว จิตเริ่มสบายเลยนะ <laughs> จิตสบายแล้วนะตอนนี้ระวังนะมันจะติดสบายพอจิตสบายจะติดสบายโอ้บังคับไม่อยากให้มันคิดนะกลัวความคิดหนีความคิดนั่นแหละมันเริ่มลำบากแล้ว <laughs> เพราะเห็นว่าไอ้จิตที่มันไม่ปรุงไม่แต่งนี่มันสบาย ก็ทำยังไงให้มันไม่ปรุงไม่แต่งก็ไปห้ามมันจะผิดทางแล้ว ก็ปล่อยมันคิดไปแล้วก็รู้พอรู้ปั๊บเราก็หายตัวหายตัวออกมาจากความคิดนะไม่มีตัวในความคิดนั้น แล้วความคิดก็อยู่ไม่ได้มันเซ่อเลยนะมันลงทางเซ่อไปเลย เราออกมาดูไม่ได้ไปเดินกับเขามันก็เซ่อไป ออกมาหัวเราะเยาะ <laughs> หัวเราะเยาะความคิดมันล้มละลายไป ฝึกให้ชำนาญ นะรู้กายรู้จิตให้มันชำนาญเถอะมันจะง่ายที่จะรู้มันยากที่จะคิดเสร็จแล้ว นิสัยเรามันชอบคิด แล้วต่อไปมันจะชอบรู้ ไม่ขี้เกียจ มันจะเป็นคนที่ขี้เกียจคิดแต่ไม่ขี้เกียจรู้มันมีหลักรู้อยู่แล้วเป็นเขาเรียกเป็นเครื่องอยู่ของจิตเลยนะ เป็นหลักรู้เนี่ยคืออยู่ของจิตเลยนะมันปลอดภัยแล้วอิสระมาก มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตเลย การปฏิบัติที่ได้ผลจิตมันต้องเปลี่ยน เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิต อย่างน้อยจิตมันก็จะสงบผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เบามากยิ่งขึ้น ก็เรียกว่าได้ ได้กระแสของนิพพาน พระอริยเจ้า พระอริยบุคคลเกิดตรงนี้นะ ตรงที่เห็นจิตแล้วมันดับไปเนี่ย มันเกิดขึ้นตรงนี้ ก็เกิดที่ตัวเรา ไม่ใช่เกิดที่ครูบาอาจารย์ เกิดที่ตัวเรา ที่จิตของเราเนี่ย จิตที่มันมืดตื้ออึดอัดขัดเคืองเนี่ย มันจะสว่างโปร่งโล่งเบา นะ มันเริ่มเบา จะพบว่าความเรียกว่าจิตมันนิ่ง มันเป็นปกติง่ายยิ่งขึ้น การเจริญสติเนี่ย เราไม่ได้มองไปนอกตัว การเจริญสติที่แท้จริง ก็คือการมารู้สึกที่กายที่จิตเท่านั้น นอกนั้นไม่ใช่ <laughs> ต้องรู้ที่กายที่จิต ในตัวเราเท่านั้น นอกนั้นไม่ใช่ เห็นไหม สตินี่มันอยู่ที่ดูที่ตัวที่เราที่กายที่จิตเท่านั้น นั้นไม่ใช่ การรู้นอกตัวเนี่ยมันดับทุกข์ไม่ได้หรอก ญาติธรรม บางทีมันเพิ่มทุกข์ ส่วนการไปแก้ไขแก้ปัญหาหรือไปช่วยเหลือก็แล้วแต่ แต่ต้องมีความรู้ตัวที่รู้ทันจิตใจเราอยู่ รู้กายรู้ใจว่าเราทำอะไร ต้องรู้ที่ตัวเรา การเห็นธรรมะเนี่ย ต้องเห็นตัวเราตามความเป็นจริง เห็นกายเห็นจิต เห็นขณะที่เรากำลังเคลื่อนไหวกำลังคิดนี่แหละ เห็นตามความเป็นจริงว่ามัน มันมีแต่ความเปลี่ยนแปลง มันมีแต่ทุกข์ที่บีบคั้นตัวมันเอง เราไม่สามารถจะบังคับบัญชาอะไรมันได้หรอก สิ่งเหล่านั้นน่ะ ต้องเห็นตรงนี้เห็นตามความเป็นจริง คือเห็นธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เห็นสีเห็นแสง เห็นนิมิตต่างๆไม่ใช่ คือเห็นตัวเราเนี่ยมัน มันไม่มีตัว ตัวเราไม่มีตัว มีแต่ความรู้สึกล้วนๆ ที่มันอิสระอยู่ การเจริญสตินี่มันง่ายนะ มันง่ายๆ เพราะว่า ทำที่ตัวเรา ทำที่ไหนก็ได้ ถ้ามีตัวเราอยู่ตรงนั้น ไม่เกี่ยวเรื่อง เรื่องสถานที่ เรื่องเวลา บวชหรือไม่บวชก็ไม่สำคัญหรอก <laughs> เพราะทำที่ตัวเรา ตัวเราบวชก็ทำที่ตัวเรา ตัวเราไม่บวชก็ทำที่ตัวเรา แล้วก็ไม่มีพิธีรีตองอะไร การเจริญสติไม่มีพิธีรีตองอะไร ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากมายหรอก ไม่ต้องไปอ่านตำราที่ไหนด้วย รู้ที่ตัวเรา และที่สำคัญนะ ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรให้เปลืองสมอง สบายเลยไอ้ความคิดทำให้เราสมองมันหนักจิตไม่สบายแล้วคิดมากจิตก็ไม่สบาย ถ้าผ่อนคลายแล้วจิตสบายโดยที่ไม่ต้องไปคิดมันรู้นิ่งๆรู้เฉยๆการปฏิบัตินี้ต้องเชื่อตัวเรานะเชื่อตัวเรานะ อย่าไปเชื่อแต่ครูบาอาจารย์ตะพื้ตะพือ ต้องเชื่อตัวเราครูบาอาจารย์ก็ปฏิบัติตัวท่านเป็นแนวทางท่านเป็นแนวทาง ถ้าเป็นกำลังใจเป็นกัลยาณมิตรบอกเรา ทำตัวอย่างให้เราดูแต่ต้องเป็นเรื่องของเรานะที่ต้องเชื่อสภาวะของเรา เราโลภเราโกรธเราหลงเนี่ยเราก็ย่อมรู้ดีว่าอ๋อนี่โลภขนาดไหนโกรธขนาดไหนเราจะได้เอาชนะอีตรงนั้นได้ใจเราคิดมากน้อยแค่ไหน ฟุ้งซ่านแค่ไหนโศกแค่ไหน ต้องเชื่อความรู้สึกของจิตเราที่แท้จริง ไม่ได้เชื่อครูบาอาจารย์เสมอหรือทำตามอย่างท่าน บางทีก็ไม่ถูกจริตกับเรา นะต้องดูที่ตัวเรา